การสำลักเป็นอาการที่สิ่งแปลกปลอมหล่นเข้าไปในหลอดลม ทำให้กีดขวางช่องทางการหายใจ เราทุกคนต่างก็เคยสำลักด้วยกันทั้งนั้น โดยปกติแล้วการสำลักจะเกิดขึ้นเพียงแค่แป๊บเดียว ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงอะไร แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าสิ่งแปลกปลอมนั้นอุดกั้นทางเดินหายใจโดยสมบูรณ์ ทำให้หายใจไม่ได้ การสำลักก็จะเป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตได้ค่ะ
การสำลักเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับการกินอาหาร ซึ่งเกิดขึ้นได้ง่ายและรุนแรงถึงชีวิตหากเกิดการอุดกั้นโดยสมบูรณ์ ในโรงเรียนระหว่างช่วงพักเที่ยง นักเรียนจะกินอาหารร่วมกันกับเพื่อนๆ และมักจะมีการพูดคุยกันหยอกล้อกันระหว่างกิน ทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดการสำลักได้ หากเรามีการส่งเสริมให้ความรู้แก่นักเรียนในเรื่องการสำลัก และสอนวิธีการให้ความช่วยเหลือผู้ที่สำลัก จะทำให้นักเรียนมีทักษะสามารถช่วยเหลือเพื่อน รวมถึงช่วยเหลือตนเองได้ ซึ่งจะก่อให้เกิดความปลอดภัยในโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น
หากการสำลักนั้นสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นเพียงบางส่วน ผู้สำลักจะยังหายใจได้ออกเสียงได้
วิธีการปฐมพยาบาล ให้กระตุ้นให้ไอแรงๆต่อเนื่อง จนกว่าสิ่งแปลกปลอมที่อุดกั้นจะหลุดออก และแนะนำให้ไปโรงพยาบาล
แต่หากสิ่งแปลกปลอมนั้นอุดกั้นทางเดินหายใจโดยสมบูรณ์ ทำให้หายใจไม่ได้ ให้ใช้วิธีการของ Heimlich Maneuver เป็นการรัดกระตุกใต้กระบังลมค่ะ
ขั้นตอนการช่วยเหลือ หนึ่ง เข้าไปทางด้านหลังของผู้สำลัก สอง สอดขาเข้าไประหว่างขาของผู้สำลักเพื่อประคอง สาม วางมือที่ตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่กับสะดือ โดยกางนิ้วมือสามนิ้ว นิ้วกลางวางที่ตำแหน่งสะดือ นิ้วโป้งอยู่ตรงลิ้นปี่ นิ้วชี้อยู่ตรงกลาง มืออีกข้างทำกำปั้น วางตรงโคนนิ้วชี้ ให้ด้านนิ้วโป้งแนบลำตัว ดึงมือที่หาตำแหน่งออกมากุมกำปั้นไว้ สี่ ให้ผู้สำลักก้มตัวลง ผู้ช่วยเหลือกางข้อศอกออก ห้า ดันกำปั้นเฉียงขึ้นแรงๆ เพื่อทำการรัดกระตุกใต้กระบังลม ให้ทำเป็นชุด ชุดละห้าครั้ง และทำต่อเนื่องจนสิ่งอุดกั้นหลุดออก
ก้มลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หากเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรก แต่มาพบเจอตอนที่บุคคลนั้นมีอาการหายใจไม่ออกแล้ว ให้สอบถามก่อนว่าคุณสำลักใช่ไหม เนื่องจากว่าบางรายอาจเป็นภาวะแพ้รุนแรง ทำให้หลอดลมตีบหายใจไม่สะดวก ซึ่งอาการเบื้องต้นจะคล้ายกัน
ในการให้ความช่วยเหลือนั้น หากผู้สำลักหมดสติ ไม่รู้สึกตัว ให้จับผู้สำลักนอนหงาย แล้วทำ ซี พี อาร์ ต่อทันทีค่ะ จากนั้นรีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วส่งต่อผู้ป่วยค่ะ
ในกรณีที่อยู่คนเดียว แล้วยังพอช่วยเหลือตัวเองได้ ให้ทำเช่นเดียวกันกับการช่วยผู้อื่น ใช้สามนิ้วหาตำแหน่ง แล้วทำการรัดกระตุกตนเองเป็นชุด จนสิ่งแปลกปลอมที่อุดกั้นนั้นหลุดออกมา หรืออีกวิธีการหนึ่ง ให้กระแทกตัวเองกับของแข็ง เช่น ขอบโต๊ะ หรือพนักพิงเก้าอี้ หากใช้เก้าอี้ ระวังอย่าใช้เก้าอี้ที่มีล้อเลื่อน เพราะไม่มีความมั่นคง การใช้เก้าอี้กระแทก ควรหันเก้าอี้เข้ากำแพง เพื่อไม่ให้เก้าอี้เลื่อนได้ จากนั้นทำการกระแทกตัวเองเพื่อให้เกิดแรงดัน เพื่อให้สิ่งที่อุดกั้นนั้นหลุดออกมา
ในการช่วยเหลือผู้สำลัก เราควรรีบช่วยทันทีนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่หายใจไม่ได้ ที่สำคัญเราควรมีสติ รีบโทรแจ้งหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินในทันทีเพื่อให้ความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามในการกินอาหารนะคะ เราควรกินด้วยความระมัดระวัง เคี้ยวให้ละเอียด ที่สำคัญเราไม่ควรพูดไปกินไปนะคะ ก็จะป้องกันการสำลักได้ค่ะ